สวัสดีค่ะพี่น้อง ทีนี้เราจะพาไปเก็บ ไปเก็บใบย่านางกันมาแกงขี้เหล็กนะคะ <laughs> บลูออกมานำสิไปนำมันน่ะ แลนออกหนาเลย ไปเก็บ ย่านางไปแกงขี้เหล็ก ไปหาเบิ่งเนาะจ้ะบ่ฮู้ว่าสิมีบ่บุ บ่ได้ไปเบิ่งโดนแล้วบลูบลู เสียงพระเจ้าตัดหญ้า นั่น มาสร้างอาณาเขต สร้างอาณาเขต อันนี้เป็นในหมู่บ้านนะคะในหมู่บ้านสันผักหวานเชียงใหม่เฮ้ยเฮ้ยบู บูมาทางพี่เร็ว บู ไปละ เมื่อก่อนนี่มาหาหลายๆเนาะค่ะย่านางแถวเดี๋ยวนี้จะมีบ่บุแม่นเขาตัดทิ้งเบิดแล้วบุ มันขึ้นนำหัว เนี่ยค่ะ เอ้า ตัดหญ้า มีบ่น้อมีบ่น้อตอนนั้นมันอยู่แถวๆนี้ล่ะ โอ้นี่เด้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วบ่เอาหลายดอก เอาไป แกงขี้เหล็กจักหน่อย นี่เด้ มีอยู่มีอยู่ มีอยู่เด้ทำอะไรบลู มีอยู่ อุ๊ยอันนี้ใบบักใหญ่เลย ใบใหญ่ เอาไปคั้น คั้นแกง น้ำนัวๆเนาะค่ะใส่ปลาแดกปลาร้าแซ่บๆ ว่าแม่นคักอยู่นั่นแหล้ว กฐิน นี่เด้ มีหลายอยู่แต่มีแต่ใบใหญ่ๆพุ่นน่ะ น่ะใบใหญ่ ใบใหญ่คักพี่น้อง เฮ้ยเอ้ยเป็นไรไกลเขาบลู เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้มาด้วยเนาะ ไม่ เฮ้ บลู โอ้ยแบบนี้บักอย่างหลายเลยอันนี้ยอด นี่ค่ะ อืมที่เลาะหัวบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นบ่หวงดอกจ้ะ อันนี้ใบน้อยๆ อันนี้ แดดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้อ่อน อันนี้อ่อนอ่อนบลูอย่าดื้อนะบลู แค่นี้ล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปคั่นแกงกัน แวะเก็บบักกูดนำค่ะพี่น้องนี่ หน่วยบักใหญ่เลย เอาไว้ไปตำใส่เครื่องแกงเนาะ นี่นี่ยอดอันนี้ ยอดผักผงชูรส ยอดงามแท้ขอแหน่เด้อ <laughs> เอาไป แกงใส่กับผักขี้เหล็กเลย งามอีหลี คะน้าเม็กซิโกหรือเขาเอิ้นคะน้าเม็กซิโกกันเนาะค่ะ ถ้าเราเอิ้นยอดผักผงชูรสนี่ค่ะ บักอย่างงามเลย ต้นงามต้นสูง มันจะมียางนะคะเนี่ยมันจะมียางบลูไปกลับบ้านเร็วกลับบ้านเราเร็ว เดี๋ยวเข้าไปคั่นย่านางให้เบิ่งเนาะจ้ะแกง เอามาเก็บ ใบอีตูลาวไปใส่นำเนาะ ปลูกเอาเองบ้านเฮาอันนี้อยู่บ้านเฮา สวนบ้านเฮาออกดอกเบิดแล้วค่ะอันเนี้ย ดอก มันออกดอก เขาบอกว่าต้องเก็บดอกมันถ้าบ่ซั้นมันสิตายว่าซั้น ดอกมันถ้ามันหล่นลงแล้วถ้ามันเป็นเบี้ยก็ไคแหน่เนาะ จะได้เราจะได้เอาเบี้ยมันไปปลูกอีก เนี่ยค่ะ จักกำหนึ่งก็พอแล้วเนาะพอให้มันหอมหอม อืม เก็บลูกโดดไปใส่นำพร้อม ใส่กระเป๋าก่อนบ่ได้เอาถุงมาใส่ ลูกโดดไปใส่ มะเขือกำลังออกดอก ส่ำนี้ก็พอละมั้งพอแล้วเนาะ อืม คั้นเสร็จแล้วเนาะค่ะย่านางย่านางเสร็จแล้วเดี๋ยว นี่ผักขี้เหล็กเรา แกงใส่ นี่ล่ะใบอันผักผงชูรสผักชะอม ดอกบักอื้อ ใบตู่ ได้แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็ มาตำ เดี๋ยวเราก็มาตำหอมตำพริกใส่เนาะค่ะ นี่เราแกงใส่ แกงใส่ปลาแห้ง แกงใส่ปลาแห้ง โอ้ย แดกเข้า เดี๋ยวเราตำพริกก่อนนะจ๊ะ ตำบักพริก เดี๋ยวเอายานางใส่ เอายานางใส่ก่อนนะจ๊ะ ที่เหลือเราก็เอาเก็บไว้ไปคั่นเอาน้ำอีกนี่น้ำข้นๆนะคะเดี๋ยวเราคั่นไปอีกนี่ คั่นเอาเก็บไว้แกงอีก นี่พอขยุขยะ เดี๋ยวเราเก็บไว้อีก แกงได้อีกเนาะจ้ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเราก็ตำพริกก่อน ตำพริกตำหอมแดง ใส่พริกใส่หอมแดงเนาะจ้ะ หั่นเรายังกระเด็ดกระดอนอยู่ บ่ต้องเอาละเอียดหลายเนาะค่ะ อืมพอแล้ว เดี๋ยวเอาตะไคร้ ตากแดดมากลืมถอดหมวก ตะไคร้หั่นใส่เลยเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย ตะไคร้ ติดแก๊สก่อน จ้ะพริกใส่ไปเลย เดี๋ยวเราเอาปลาแห้งใส่ทีหลัง แมงวันแมงวันมาตอม เดี๋ยวใส่ปลาร้าปลาร้าปลาร้าแซ่บปลาร้านัวใส่จักสองทัพพีนัวๆไปโหลดถ้ามันบ่นัวเราก็เอาอันนี้ใส่ไตปลาเนาะจ้ะไตไตขี้ปลาทูดองมันจะหอมหอมนัวซิมเบิ่งก่อนถ้านัวเราค่อยเอาใส่เนาะจ้ะเดี๋ยวเรารอให้เดือดเราก็ค่อยเอาอันปลาย่างใส่เนาะจ้ะแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเดือดคักแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเราเอาปลาแห้งใส่เลยเนาะมีมีปลาหมึกปลาหมึกแห้งพร้อมเอาใส่เลยจ้ะใส่ปลาหมึกล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะใส่ไปเลยเดือดเดือดบุกๆเลยพี่น้องเดือดบุบๆเลยเดี๋ยวซิมเบิ่งนัวยัง เดี๋ยวใส่ขี้ปลาทูจักหน่อย ยังบ่นัวปานใดเนาะเดี๋ยวเราใส่นี่จักหน่อย นี่จ้ะมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะ ที่เดียวก็พอ เดี๋ยวใส่น้ำปลา หอมแล้ว เดือดบุบๆเลยค่ะเอา ไปใส่ผงชูรสก่อน หม้อคือสิน้อยกว่าอัน คักแท้ อืม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย คือผงชูรสนี่ละจ้า แซ่บ มีหอดดอกบักอึ ดอกบักอึ ใส่ไปเลย ดอกบักอึ ไปตู้หน่อยใส่ทีหลังเนาะ ผักผงชูรสเออใส่ไป หน่อย นี่จ้ะลูกโดดไปพร้อมผักผงชูรสใส่ไปพร้อมเลย อันนี้คือมากานยาวแท้ แกงขี้เหล็ก สูตรเปรมสุดาเด้อจ้า ซิมอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ อืม นัวคักพี่น้องนัวนัวแซ่บ ใส่ใบอีตูเฮาก็พอเลย นี่จ้ะ สารพัดผัก แซ่บนัว เอามากินจวดๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะค่ะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจากช่องเปรมสุดากินแซ่บขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ